กบอเมริกันบูลฟรอกนะครับ เป็นกบสายพันธุ์ต่างประเทศที่ มีขนาดตัวที่ใหญ่นะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับ ก็ยังไม่ได้รับความนิยมในการนำมารับประทานนะครับ เนื่องจากหน้าตาและก็สีสันที่ยังไม่เป็นที่คุ้นชิน แล้วก็ยังใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงนานกว่ากบนานะครับ กว่าจะโตเต็มที่ใช้ระยะเวลา ห้าถึงหก เดือน เนื่องจากเป็นกบที่มีโครงสร้างที่ใหญ่นะครับ จึงทำให้ระยะเวลาในการเลี้ยงค่อนข้างนานนะครับ และในปัจจุบันนะครับ กบอเมริกันบูลฟรอกก็ติดไซเตสสองนะครับ ไม่สามารถนำเข้าได้ จึงทำให้เหลือฟาร์มที่เพาะเลี้ยงอยู่เพียงไม่กี่แห่งนะครับ แต่ความน่าสนใจของกบอเมริกันบูลฟรอกนะครับ คือเป็นกบที่มีขนาดตัวที่ใหญ่นะครับ และก็ให้ลูกดก ดังนั้นนักวิจัยนะครับจึงนำมาพัฒนาเพื่อทำกบข้ามสายพันธุ์กับกบนาบ้านเรา เพื่อให้ได้ลูกผสมที่มีขนาดตัวที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ให้ลูกดก แล้วก็มีหน้าตาที่เหมือนกับกบนาบ้านเรานะครับ เพื่อให้ดูน่ากินมากขึ้น แต่สำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงแบบพันธุ์แท้นะครับ ก็เพราะว่า ข้อดีในด้านอื่นๆของกบอเมริกันบูลฟรอก นอกเหนือจากข้อเสียในเรื่องของระยะเวลาในการเลี้ยงนะครับ ผมก็จะสรุปคร่าวๆให้ดังนี้นะครับ ข้อดีข้อที่หนึ่งของกบอเมริกันบูลฟรอกนะครับ ก็คือกบอเมริกันบูลฟรอกนะครับ เป็นกบที่มีขนาดตัวที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ น่องใหญ่นะครับ เนื้อเยอะ ข้อดีข้อที่สองนะครับ กบอเมริกันบูลฟรอกสามารถที่จะ ทนต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็นได้ดีนะครับ ดังนั้นในเขตพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นมากๆนะครับ อย่างเช่นภาคเหนือนะครับ ก็สามารถที่จะ เลี้ยงกบอเมริกันบูลฟรอกได้นะครับ ข้อดีข้อที่สามของกบอเมริกันบูลฟรอกนะครับ กบอเมริกันบูลฟรอกให้ลูกดก สามารถให้ไข่ได้มากกว่า แปดพัน ฟองนะครับ ตามความสมบูรณ์ของพ่อแม่พันธุ์นะครับ ข้อดีข้อที่สี่ ลูกอ๊อดกบอเมริกันบูลฟรอกนะครับ จะไม่กินกันเองเหมือนกับกบนานะครับ จึงสามารถที่จะเลี้ยงรวมกันหลายๆรุ่นได้นะครับ ข้อดีข้อที่ห้านะครับ กบอเมริกันบูลฟรอกสามารถเลี้ยงกันแบบหนาแน่นได้มากกว่ากบนานะครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะนำไปเพาะเลี้ยงนะครับ เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ ทางตะวันฟาร์มนะครับ ก็มีการเปิดแบ่งจำหน่ายปีละครั้งเท่านั้นนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับ ช่วยกดติดตามเพจตะวันฟาร์มไว้ด้วยนะครับ